ผลผลิตจากเอ่อสองหาพอดีคันผมมายืนหยอดอยู่ทำความสะอาดงานหยาบแล้วบัดนี้ สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มาหยอดน้ำกรดเนาะครับ ประเด็นสำคัญของมื้อนี้ก็คือการทำความสะอาดสายยางครับ ผมก็เฮ็ดมาหลาย EP แล้วแต่ว่าบ่ได้นำเสนอเรื่องนี้เลยครับ ที่แรกก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยบ่ต้องอิหยังมาก แต่เบิ่งเบิ่งแล้วมันก็บ่เล็กน้อยนะครับ มันก็มีอ่าความสำคัญ การวิธีการรักษาการดูแลนะครับ เพราะว่ามันก็ง่ายที่จะเสียหายนะครับ ถ้าเราบ่เอาใจใส่กับการทำความสะอาดที่ดี หรือว่าบ่ซีเรียสกับการฟ้าวเอาสายยางไปทำความสะอาดนะครับ มันสิเฮ็ดให้สายยางของเราเกิดความเสียหายเนาะครับ การเสียหายของสายยางเป็นจั่งใดก็คือน้ำยางนะครับ ที่มันไหลมาบางทีมันก็อุดตันเนาะครับ ถ้าเกิดมันอุดตันแล้วมันก็ทำความสะอาดบ่ได้ครับ น้ำยางขี้ยางที่มันไหลมันก็สิแข็งคาอยู่ในหั้นเนาะ มันก็สิทำความสะอาดได้อยู่แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับ มันเฮ็ดให้เราเสียเวลา ถ้าให้ดีก็คือเราก็เฮ็ดแบบที่มันง่ายง่ายที่มันขั้นตอนที่มันง่ายเราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังให้มันยากเนาะ สิ่งที่มันเฮ็ดง่ายได้เราก็เฮ็ดให้มันง่ายไป บางอย่างมันเฮ็ดง่ายเราก็อย่าไปเฮ็ดให้มันยาก ก่อนเราสิเอาสายยางไปทำความสะอาดเราก็ต้องถอดสายยางไปก่อน ก็ระหว่างที่เก็บสายยางผมก็สิหยอดน้ำกรดไปนำเนาะครับ สิใช้เวลาจักหน่อย เทิงถอดสายแล้วก็เทิงหยอดน้ำกรดเนาะ กว่าสิหยอดน้ำกรดได้ก็ใช้เวลาหลายครับ เพราะว่าผมก็ต้องถอดถ้วยยางมาเนาะ ถอดถ้วยยางลงมาแล้วก็เอามาคนครับ ถ้าไอ้ต้องปีนเก้าอี้ไปคนเทิงเทิงมันก็สิคนยากเนาะ คิดว่ามันน่าจะอันตรายต่อเจ้าของนี่ล่ะครับ บางเทื่อเรายื้อไประดับถ้วยยางมันก็อยู่ส่ำหน้าเราพอดีเนาะ หน้าเราก็ไปตรงเอาแล้วก็หยอดน้ำกรดแหง่ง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 ผมคิดว่าน่าจะบ่เป็นผลดีต่อผิวหน้าสุขภาพหน้าเรา ผมก็เลยเลือกวิธีที่จะปลดออกมาเฮ็ดทางล่างดีกว่า กลิ่นอายของน้ำกรดเนาะ มันอาจจะระเหยขึ้นมาถูกหน้าถูกตาเรา เฮ็ดให้เป็นสิวเป็นหยังก็เซฟเจ้าของนำ สำหรับใจความสำคัญหลักๆของวิดีโอนี้ก็คือ ผมก็ตั้งใจว่าสิมานำเสนอแนะนำวิธีการทำความสะอาดสายยางเนี่ยครับ ที่มันเฮ็ดให้น้ำยางเราไหลลงถ้วยเนี่ย จะมีเทคนิคการทำความสะอาดแบบใด ยุ่งยากจั่งใดบ่ เดี๋ยวผมก็สินำเสนอให้เบิ่ง เพราะว่าขั้นตอนนี้ก็คือ แต่ละเจ้าแต่ละหม้องแต่ละสวนเพิ่นก็เฮ็ดในรูปแบบที่แตกต่างไปเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสะดวกแบบใด มักแบบใด แต่ว่าที่ผมเบิ่งมาก็มีหลายแบบเนาะ ผมก็ว่ามันก็บ่คักปานใด ผมก็มองหาโฟกัสเรื่องที่มันเฮ็ดอิหยังให้มันง่ายได้บ่ แบบที่มันจะสะดวกกว่าเก่าได้บ่เนี่ย ผมก็โฟกัสที่ตรงนี้เนาะ ผมก็เลยได้เกิดวิธีการของตัวเองขึ้นมาก็ง่ายง่ายเอาลวดแทงแทงแทงส่ำนั้นล่ะครับ บ่ได้มีหยังยุ่งยากเยอะ แล้วก็บ่ได้เป็นความเสียหายต่อต้นยางต่ออิหยังทั้งสิ้นนะครับ ผมก็เลยเลือกเฮ็ดวิธีแบบของผมดีกว่า เลยอยากจะนำเสนอนี่ล่ะครับ เพื่อผู้ใดอยากเอาไปปฏิบัติตาม สำหรับวิธีการที่ผมจะมาหยอดน้ำกรดเนาะ แล้วก็มาถอดสายยางไปนำเนี่ย เราต้องเตรียมอิหยังแหน่ ผมก็สิเตรียมหัวอุดตัวนี้นะครับ เอาไว้อุดตอนที่เราถอดสายยางออกมา น้ำยางมันยังไหลนะครับ เราก็เอานี่อุดไว้ แล้วก็ถังเนาะครับ เตรียมเอามาไว้สำหรับใส่สายยางเนาะ ยามเราถอดสายยางแล้วก็เอาสายยางใส่ในถังไว้ครับ แล้วยามนั้นเราก็เอาถังไปใส่น้ำ แล้วก็ทำความสะอาดในถังเลยเนาะ ผมก็สิถอดสายยางออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะปลดถ้วยยางลงมาหยอดน้ำกรดเนาะ มันสิ อ่า ถอดง่ายครับ เพราะว่าการเอาถ้วยออกมันต้องยก ยกฝาขึ้นนำเนาะครับ แล้วก็ตอนเรายกอันนี้มันก็หัวนี่มันก็หลุดออกครับ มันก็บ่ได้แน่นขนาดนั้นครับ มันก็หลุดออกนำ ผมก็เลยคิดว่าเราควรจะถอดสายยางออกก่อนเนาะ ถอดแล้วก็ถิ้มลงในถังครับ นี่ครับ พอเราถอดสายยางออกน้ำยางมันก็ไหลเลยเนาะครับ แสดงว่าต้นนี้น้ำยางมันไหลดีเนาะ เราก็เอาหัวอุด เอาหัวอุดที่เตรียมมาครับ มาอุดไว้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้ว ต่อไปผมก็สิถอดถ้วยยางออกเนาะครับ ไปหยอดข้างล่างครับ เพราะว่าหยอดข้างเทิงบ่สะดวกเนาะ มันระดับส่ำหน้าผมพอดีอะครับ ระดับคือส่ำหน้าพอดี คันผมมายืนหยอดอยู่นี่ก็ มันก็เหลียวบ่เห็นยางที่ชัดเจนเนาะ มันก็บ่สะดวกครับ เพราะว่าน้ำยางมันไหลหลายแรง มันต้องค่อยค่อยหยอดเนาะ นี่ครับ ผลผลิต ผลผลิตจาก เอ่อ สองจอเนาะครับ ก็ประมาณนี้ รู้สึกว่ารอบนี้ครับ น้ำยางที่ให้หลายกว่าเทื่อแรกเนาะ เทื่อแรกก็คือเราตอกหัวฮอร์โมนไปเทื่อแรกแล้วเราก็เจาะไปหกเทื่อ บัดนี้เราก็ย้ายหัวปล่อยนะครับ แล้วก็เจาะเทื่อแรกของการย้ายหัวปล่อยเทื่อแรกคือกันเนาะ ก็ผลผลิตก็ประมาณนี้ครับ ที่จริงมันมีอยู่จอหนึ่งเนาะ อยู่ข้างล่างนี่ การเจาะเทื่อที่หกนี่ผลผลิตมันสิน้อยกว่าหมู่ครับ อือ ก็ประมาณนี้ มันจึงเป็นสาเหตุที่ว่าเป็นหยังเพิ่นให้เราย้ายหัวฮอร์โมนนะครับ หลังจากที่เราเจาะได้หกเทื่อ เพราะว่าการเจาะเทื่อที่หกนี่ ผลผลิตมันจะน้อยกว่าทุกเทื่อครับ นี่แต่ว่ามันก็ชดเชยได้เนาะ ตอนที่เราเจาะเทื่อที่เจ็ด หลังจากที่เราย้ายหัวปล่อยมาเรียบร้อย ก็สรุปว่าสองจอมันก็เกือบเต็มถ้วยแล้วครับเนี่ย ครับ ว่างหั้นผมก็เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ เป็นขั้นตอนที่ต่อเนื่องกัน เป็นตอนที่แบบว่าถอดสายยางออกมานะครับ แล้วก็หยอดน้ำกรดไปนำกันเลย ผมก็เฮ็ดให้มันต่อเนื่องกันเนาะ มันจั่งบ่ได้อธิบายหลายเทื่อ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ย ผมจะสะดวกแบบว่าย่างเก็บสายมันเรียบร้อยเนาะครับ ผมค่อยสิย่างหยอดน้ำกรดอีกรอบ ผมรู้สึกว่ามันแบบนั้นมันค่อนข้างเร็วกว่านะครับ แล้วก็มันเฮ็ดให้ตัวผมมันบ่รู้สึกเมื่อยรู้สึกท้อเนาะ มันไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็รู้สึกว่ามันจะผ่านไปเร็วแต่ละต้นเนาะ ถึงมันจะใช้เวลาส่ำส่ำกันก็เถอะ หรือว่าถึงมันจะเมื่อยเพิ่มที่ว่าต้องย่างอ้อมอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่าความรู้สึกอะครับ การที่มันเฮ็ดอิหยังมันสำเร็จเร็วเร็วนะครับ มันก็รู้สึกว่ามันจะมีกำลังใจมีแรงผลักดันมากกว่าเนาะ ผมก็เลยเลือกวิธีที่ว่าย่างเก็บสายยางใส่ถังให้เรียบร้อยเนาะครับ หลังจากนั้นผมค่อยสิย่างหยอดน้ำกรดอีกรอบ ตอนที่ผม อ่า ย่างถอดสายยางผมก็สิปลดถ้วยข้างเทิงเนาะ ลงมาไว้ข้างล่าง เพื่อให้มันสะดวกต่อการที่จะมาย่างหยอดน้ำกรดเนาะ อีกรอบหนึ่ง เราก็สิได้ถือขวดแล้วก็หยอดหยอดหยอดไปเลย เพื่อให้มันง่ายต่อการมาย่างหยอดน้ำกรดเทื่อในรอบสองเนาะ มันก็จะได้รวดเร็วสะดวกต่อการหยอด พอผมหยอดเสร็จแล้วผมก็สิเอาถ้วยยางกลับไปห้อยไว้คือเก่าครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นต่อหนึ่งต้นเนาะ แต่ว่าหั้นผมก็ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งให้มันครบเซตนะครับว่ามันจะต้องเฮ็ดแบบใด แต่ความเป็นจริงที่ผมปฏิบัติงานก็คือผมจะเฮ็ดเป็นเทื่อละขั้นตอน ต้องยั่วยาครับ ต้องถือถังแล้วก็ต้องถือเก้าอี้ แล้วก็ยังต้องถือขวดน้ำกรด อ่า แนวคนถ้วยอิหยังจั่งซี้เนาะ ไหนจะกระเป๋าอิหยังที่เตรียมอุปกรณ์อื่นอื่นมานำเนาะ ผมก็เลยสับย่อยความยุ่งยากเนาะ ให้มันเบาบางลง ถึงแม้ว่าจะต้องย่างหลายรอบก็ช่างมัน บ่ได้เลื่อนกันหลายดอกครับ เผลอเผลออาจจะเร็วกว่า แต่ว่าก็สิเพิ่มความเมื่อยขึ้นในการย่างรอบสองเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็สะดวกกว่า แล้วก็มีกำลังใจกว่าครับ แล้วก็มีแรงผลักดันหลายกว่าเนาะ เพราะว่ามัน มันผ่านไปเร็วแต่ละต้น แต่ว่าถ้าเราสิมาเทิงเก็บเทิงหยอดมันโลดโดนโพดครับแต่ละต้นมันเลยเฮ็ดให้เราแบบ ก็บ่รู้นะ แล้วแต่ผู้ใดสะดวกแบบใดเนาะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเออเฮ็ดให้มันแล้วเทื่อเดียวโลดจั่งซี้ มันก็ได้ครับแบบนั้น แต่ว่าผมหั้นบ่ มัน ผมบ่ค่อยสะดวกนะ ผมรู้สึกว่ามันช้า มันก็เฮ็ดให้บั่นทอนความรู้สึก มันเฮ็ดให้แรงผลักดันในการแบบกระตือรือร้นมันถดถอยครับ มันแฮ่งช้า มันแฮ่งเอื่อยแฮ่งเฉื่อย มันแฮ่งเมื่อย แฮ่งท้อแฮ่งล้าเนาะ ผมก็คิด ผมก็รู้สึกแบบนั้นล่ะ ตามนั้นครับ เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดงานให้มันแล้ว แล้วก็สิได้มาแนะนำวิธีการล้างสายยางเนาะ
ในช่วงนี้คลิปวิดีโอนะครับ เสียงการเว้ามันก็เสียงค่อยนะครับ พยายามเร่งเสียงขึ้นแล้วมันก็บ่ดังเนาะ ผมก็เลยสิมาพากย์ใหม่ ซึ่งการทำความสะอาดสายยางนี่ผมสิใช้ลวด สองจุดหก มิลครับ ซึ่งลวดที่ผมถืออยู่นี่มันคือลวดเชื่อมนะครับ ความหนา สองจุดหก มิลเนาะ แต่ว่าก็บ่เคยเอาลวด สามจุดสอง มิลมาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะเฮ็ดได้ดีคือกัน แต่ด้วยความที่อยู่บ้านนะครับ มันมีลวด สองจุดหก มิลอยู่ ผมก็เลยเอามาแหย่เบิ่งเนาะ ปรากฏว่ามันก็ทำความสะอาดได้คือกัน ผมก็เลยใช้มาตั้งแต่ต้นนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ลวดตัวนี้อยู่เนาะครับ สำหรับวิธีการเฮ็ดก็ให้เราเน้นเบิ่ง อ่า กริยาท่าทางของตัวหลักในคลิปเราโลดนะครับ เพราะว่าเสียงมันค่อยแรงนะครับ บ่รู้ว่ามันย้านผู้ใดได้ยินบุนี่ คือเว้าค่อยแท้บุนี่ ก็สเต็ปการทำความสะอาดสายยางของผมนะครับ ผมสิเอาลวดเชื่อมแหย่พวก อ่า น้ำยางที่มันเป็นงานหยาบออกไปก่อน แล้วก็ต่อมาผมก็สิเอาไปทำความสะอาดอยู่ในถังน้ำนะครับ มันสิมีแรงดันจากน้ำนะครับ มาช่วยทำความสะอาดน้ำยางที่มันเป็นน้ำแล้วก็เป็นเศษเล็กๆน้อยๆออกไปง่ายเนาะ ซึ่งตอนนี้ในวิดีโอนะครับ ผมก็พยายามจะสื่อว่า อั่น มันมีคนอื่นนะครับที่เขาเจ้าทำความสะอาด แต่ว่าเขาเจ้าจะถอดหัว อั่น ดำดำมันออกทุกอันนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเฮ็ดให้เราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เรา อ่า ทำความสะอาดโดยที่เราบ่ต้องเอาออก มันก็บ่ได้มีปัญหาหยังเนาะครับ มันก็ประหยัดเวลาเราแล้วก็ ผลลัพธ์ผลประโยชน์ก็บ่ได้มีความแตกต่างหยัง แถมการบ่ถอดออกผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกกว่านะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ล้างล้างแล้วก็แทงแทงแทงแหย่ๆนะครับ อันตอนนี้ผมจำได้ว่าผมกำลังสิบอกว่า อ่า บางสวนนะครับเพิ่นก็บ่ได้ถอดสายยางออกมาล้างในน้ำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นสิ อ่า ถิ้มสายยางคาไว้เทิงฝาเลยเนาะครับ เพิ่นสิบ่ถอดออกมาแบบนี้ แต่ว่าเพิ่นสิใช้วิธีการเอาเหล็กไปแทงทำความสะอาด คาต้นยางเลยนะครับ ก็คือแบบว่า บ่ถอดสายยางออกมาแต่ว่าเอาเหล็กไปทำความสะอาดเลยอยู่หั้นเลยจั่งซี้นะครับ
ซึ่งวิธีการเฮ็ดแบบนั้นผมก็คิดว่ามันก็สะดวกต่อเรานะครับ แต่ว่าระยะยาวผมคิดว่าอาจจะบ่ดีเท่าเราเอาสายยางมาล้างแบบดีดีละเอียดนะครับ ซึ่งที่เพิ่นเฮ็ดได้ก็ญ้อนว่าสวนยางเพิ่นมันเจาะอยู่ต่ำนะครับ เพิ่นบ่ได้ขึ้นเก้าอี้ขึ้นบันไดเฮ็ดคือผม ก็เลยกลายเป็นว่า เฮ็ดแบบนั้นผมก็บ่สะดวกนะครับ ซึ่ง ถ้าผมถอดออกมาแล้วมาทำความสะอาดข้างล่างก็น่าจะสะดวกกว่าแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้ในวิดีโอผมก็บอกว่าสายยางนี่มันนั่น อัดแน่นอยู่ช่วงต้นนะครับ เราก็ทำความสะอาด แล้วผมก็สงสัยว่ายามใดมันสิเซาเฮ็ดนะครับ เพราะว่าผมก็บ่มีหยังสิเว้าแล้ว แต่ถ้าบ่เว้ามันก็สิจักสิจั่งใดจั่งใดเนาะ ผมก็สิหาแนวเว้าไป ทั่วทีปทั่วแดนหรือว่าเบิ่งปฏิกิริยาเจ้าของล่ะว่าเจ้าของเฮ็ดหยังก็สิเว้า ไปนะครับ ซึ่ง คุณภาพวิดีโออาจจะบ่ดีปานใดเนาะครับ เพราะว่า ผมก็เป็นแค่ นักศึกษาลองผิดลองถูกหัดเฮ็ดระดับฝีมือก็บ่ได้เก่งกาจอิหยัง ฝีมือก็ระดับพื้นพื้น ก็ แต่ก็อยากสิให้กำลังใจหมู่หมู่เพื่อนเพื่อนนะครับ ที่คิดอยากจะเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นหรือว่าเริ่มเฮ็ดบ่ได้ หรือว่า โฟกัสที่ว่าการที่เราสิเฮ็ดอิหยัง ให้มันดี ให้มันสมบูรณ์เพอร์เฟกต์ตลอดนะครับ มันก็ เฮ็ดให้เราบ่มีผลงานครับ ผมก็เป็นคือกันครับ ผมคิดว่า เออ การที่ผมจะถ่ายวิดีโออิหยังสักอย่างเนี่ย ผมจะต้องตัดต่อเก่ง อ่า ถ่ายเก่ง ถ่ายมุมกล้องนั้นนู่นนี่เยอะแบบ professional อะครับ แบบกล้องก็ต้องกล้องชัดชัดกล้องดีดีจั่งซี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ผม มีข้อจำกัดในการสร้างผลงานก็เลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยบ่มีผลงานออกมาจักเทื่อนะครับ มีแต่ไอเดีย มีแต่ความคิดที่จะเฮ็ดนั่นนู่นนี่ แต่ว่า
พอลงมือเฮ็ดอีหลีก็ว่าอันนั้นมันบ่ดี อันนี้มันบ่คัก มันต้องจั่งซั้นจั่งซี้ก่อนค่อยสิเริ่มเฮ็ดนะครับ ก็สรุปว่าผมก็เปลี่ยนแนวคิดนะครับ ผมคิดว่าเออผมจะเฮ็ด ถึงแม้ว่าผมสิกากนะครับ แต่ว่าสักมื้อหนึ่งผมก็คิดว่าฝีมือการทำงานของผมมันจะพัฒนาไปเรื่อยนะครับ ยังดีกว่าผมบ่เฮ็ดอิหยัง แล้วก็ถ้าผมบ่ลงมือเฮ็ด ผมก็ ผมก็สิบ่ได้เจอปัญหานะครับ ในการเฮ็ดงาน ในการสร้างวิดีโอสร้างคลิปนะครับ ถ้าเราได้เจอปัญหาแล้วถ้าเราอยากไปต่อนะครับ ผมก็เชื่อว่าเราทุกคนก็สิพยายามแก้ปัญหาหรือว่าฝึกฝนฝึกวิธีที่จะที่จั่งใดที่งานมันสิดำเนินการต่อไปได้เนาะครับ เอาล่ะครับ สำหรับตอนนี้วิดีโอเราก็ผ่านมาสิบหกนาทีแล้ว ก็ถ้าผู้ใดเบิ่งมาฮอดจนตอนนี้นะครับ ก็ผมก็อยากสิให้พิมพ์ในคอมเมนต์นะครับว่า แปดแปดแปด นะครับ เป็นเลขแปดสามตัวจั่งซี้เนาะครับ เพื่อแสดงให้รู้ว่า อ่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนี่ได้รับชมผมจนมาฮอดนาทีที่สิบหกนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณ อ่า ในการเบิ่งในการสนับสนุนในการเบิ่งวิดีโอของผมเนาะ ถ้าเกิดผมเห็น ถ้าเกิดว่าผมเห็นคอมเมนต์นี่ผมก็จะรู้ได้ทันทีเนาะว่าท่านผู้ชมนี่รับชมผมจนเกือบจบวิดีโอนะครับ หรือว่าผู้ใดฟลุกลี้มาถูกได้ยิน อ่า ช่วงที่ผมเว้าตอนนี้ก็ ก็สามารถพิมพ์เม้นได้คือกันนะครับ ผมก็สิ อ่า ต่อไปผมก็สิเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับการขอบคุณ อ่า ท่านผู้ชมนะที่ได้มาเบิ่งผม แล้วก็ผมก็สิพัฒนาต่อไป แล้วก็จะเฮ็ดไปเรื่อย ผมก็สิเน้นให้มันเป็นแนวสร้างสรรค์นะครับ เป็นการให้ความรู้ทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้งคนอื่นนำที่ผมอยากจะแบ่งปันด้วยการสร้างคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าผมก็สิเน้นไปในแนวทางแบบว่าสิสร้างสรรค์ความรู้นะครับ สิ่งที่ผมจะเฮ็ดในปัจจุบันนะครับ ในเมื่อผมลงมือเฮ็ด ในเมื่อผมแก้ปัญหาได้นะครับ ผมก็อยากจะเอาความรู้นั้นมาแชร์มาแบ่งปันให้คนอื่นนะครับ ที่อาจจะได้เจอปัญหาเดียวกัน หรือว่ามี อ่า เป้าหมายที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานในแบบเดียวกันนะครับ อ่า เพราะว่าผมคิดว่าศิษย์อาจารย์ยูปนะครับ เราสิเป็นนักเรียนนักศึกษา เป็นคนเก่งที่สามารถแก้ปัญหาได้หลายๆสถานการณ์นะครับ อ่า ในตอนนี้ผมก็เน้นไปในเรื่องการเจาะยางพารา เพราะว่ามันเป็นรายได้ใกล้ตัวนะครับ ที่ผมพอจะเฮ็ดได้กับสิ่งที่ผมมี อ่า พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดมาปลูก ปลูกฝังมานะครับ ต้นยางพารา ตอนนี้ก็อายุสิบกว่าปีแล้ว ผมก็เริ่มจากสิ่งที่ผมมีนี่ล่ะครับ ในการสร้างสรรค์ผลงานในการที่เราจะดำรงชีวิตพัฒนาต่อไป ก็ ขอขอบคุณ อ่า พ่อแม่ที่เพิ่น อ่า ได้ปลูกฝัง อ่า อนาคต พื้นฐานอนาคต ที่ดีไว้เนาะครับ บ่ว่า อ่า เราสิอยู่ในระดับใดนะครับ เราก็ ต้องมองไปในทางเติบโต บ่ว่าเราสิ อ่า อยู่ช้ากว่าผู้ใด อยู่ต่ำกว่าผู้ใดก็ช่างนะครับ สิ่งที่เราจะเฮ็ดก็เราก็คือเดินหน้าสู้ต่อไปครับ โดยที่ผมเฮ็ดวิดีโอนี้ผมก็ เดินหน้าต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันสิเป็นจั่งใด ถึงแม้ว่าผมเฮ็ดไปแล้วสิบ่มีคนเบิ่งก็ช่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากเฮ็ด ผมก็ได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งนะ เขาบอกว่า ถ้าเราประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เฮ็ดอยู่ปัจจุบันเนี่ย กับเป้าหมายที่เราอยากเฮ็ดให้ได้ ให้สำเร็จเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราสำเร็จแล้วอะ เราสิอยากเฮ็ดอิหยังต่ออีก ผมก็คิดเนาะ เออว่ะ ถ้าเกิดเราไปอยู่จุดนั้น จุดที่เราอยากขึ้นไปแล้ว เราสิเฮ็ดอิหยังอีกวะ ผมก็คิดว่า เออ ถ้าเกิดผมสำเร็จในสิ่งที่ มันแบบว่า เออ ในสิ่งที่มันไปถึงเส้นชัยแล้วอะ เรายังสิเฮ็ดอิหยังต่ออีก ในใจผมนะครับ มันก็รู้สึกว่า เออ ผมน่ะอยากเฮ็ดวิดีโอ อยากถ่ายคลิป อยากแบ่งปันข้อมูลหมู่หมู่เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องด้วยการทำคลิปวิดีโอนะครับ สร้างคอนเทนต์อาจจะสนุกแหน่ ฮาแหน่ เครียดแหน่ ก็ต้องมีล่ะนะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลย เออ ในเมื่อเราอยากเฮ็ดวิดีโอ เป็นหยัง เราคือบ่เริ่มเฮ็ดตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะ เดี๋ยวเราสิไปท่าเราสำเร็จนั่นอันนี้เฮ็ดหยัง เราสิไปท่าว่าเราต้องพร้อมต้องมี สิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนเฮ็ดหยัง เป็นหยังเราคือบ่เริ่มเลย นะครับ นี่ก็คือผลลัพธ์นะครับ ผมก็บ่ได้มีความพร้อมความหยังทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ความ ลงมือเฮ็ดทั้งทั้งที่บ่พร้อมอิหยังจักอย่างนะครับ ผมก็ เฮ็ดไปทางด้านทักษะ
บายบาย
ก็บ่พร้อม อุปกรณ์อิหยังก็บ่มีนะครับ
วิวสาครับ